ถูกไหมครับ คุณอีลิส ถ้าผมชายอ่านว่าคุณอีลิสคุณน่าจะเป็นคุณอีลิสนะคุณอีลิน ลุงกดที่ได้เท่าอายุฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวเนี่ย FC ดั้งเดิมของพี่รันนะคะน้องเบนซ์นะคะ2020นะคะฝากด้วยสวัสดีครับพี่รันน้องเบนซ์นะคะน้องเบนซ์ ต้องใส่แว่นอีกสักอัน <laughs> ต้องใส่ <laughs> ท่าน <laughs> ท่านพานพิฆาต ท่านพานพิฆาต ลุงกดที่ได้เท่าอายุค่ะ อีลิส อีลิสหรืออีหลีนี่แหละ อีลีนอีลีนหรืออีลิสนี่แหละ ใช่ไหมใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะลูกดินดาขอบคุณมากค่ะ สอง สองนา <laughs> เอาสมื่นตึ๊บเลย <laughs> วริดาวริดานะคะขอบคุณมากค่ะลูกวริดานะคะ ขอบคุณมากค่ะลูกที่มาเป็นกำลังใจให้แม่หลันขอบคุณมากค่ะอ้าวทนายขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอทนายสมเกียรติ น่าจะกลับเข้าโตเกียววันเสาร์ไปทำงานวันเสาร์อะดูปู่ขึ้นที่ช่องพี่ฟ้าแม่ อ๋อ ช่องน้องฟ้าเหรอฟ้าแอนแม็กเหรอ น้องวรินดาขอบคุณมากค่ะใช่ไหมใช่น้องฟ้าแอนแม็กไหม น้องฟ้าก็ต้องน้องฟ้าแอนแม็กฟ้าแอนแม็กอะใช่ไหมล่ะ พี่จง ก็เก็บเหรียญอยู่ โอ้โหน่ากลัวมากปู่ ใช่ไหม ฟ้าแอนแม็กหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่าขึ้นช่องไหน ถ้าจะเป็นช่องฟ้าแอนแม็กก็น่าจะใช่ ตอนนี้ปู่ก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้เนาะตามชั่วโมง พี่รันว่ามันยังไม่จบง่ายๆนะมันหลายปีอะ กว่าจะจบ แต่ว่าอีก3 เดือนนี่ เชื่อไหมว่าถ้าสอง พี่ฟ้าแอนแม็กค่ะทุกนี่ไงเห็นไหมฟ้าแอนแม็กถูกต้องงั้นแม่รันพูดก็ไม่ผิด คือฟ้าแอนแม็ก เดี๋ยวก็จะไปทำ ว่าแล้วก็กินน้ำไปอีกหนึ่ง <laughs> ว่าแล้วก็กินน้ำไปอีกหนึ่ง <laughs> ต้องกินน้ำเยอะๆนะลุงวุฒิเพราะพี่รันเสียง มันเปลี่ยนอะเสียงมันอันเนี้ย นี่ขอขึ้นชั่วโมงครึ่งนะ ขอขึ้นแค่ชั่วโมงครึ่งพอ ขอบคุณนะน้องอาริส น้องอีลิสใช่ไหมน้องอีลิสน้องอี ลิสหรืออีลีน ยังอยู่หรือเปล่าคะน้องอีลีนหรือน้องอีลิสอันไหนพินอันไหน พี่รันพูดผิดพูดถูก ตอบมาด้วยอีลิสหรือว่าอีลีนนะคะ อีลิสนั่นคือพ่อสมชายบอกว่าอีลิสนะคะ แล้วก็อีลีน อีลีนคือเจ้าของชื่อเขาเป็นคนบอก นะคะ อยู่สักประมาณ10 นาทีนะคะใครที่เข้ามาอย่าข้ามโฆษณานะเพราะพี่รันไม่ได้อะไรต้องได้ค่าโฆษณานี่แหละ นะได้ค่าโฆษณา ก็เดี๋ยวคงจะ ขอแค่ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเอง50 60 70 80 90 <coughs> ตัด <coughs> ช่วยไปดูคลิปทำกับข้าวด้วยนะติด2ด่านเลยครับแม่ช่วยไปดูคลิปทำกับข้าวให้พี่รันด้วยนะ